ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันเกี่ยวข้าวมื้อที่ 3 ครับ มื้อนี้สิลงงานช้าจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามี
เจ้า
สิพิธีว่าติ
เฮ็ดแจ่วนี่ อัน
มันมีแนวจุ ตั้งไว้ มีแนวจุพี่น้อง
เออ ตั้งไว้
โอ้ ตั้งไว้บ่
เออ ตั้งไว้ ตั้งไว้
จวดจาดไปแล้วล่ะพี่น้อง
มันสิบ่อันนี้
บังน้อย บังน้อย
เออ กูเปิดเบิ่งนาฬิกาก่อน
ได้การแล้ว กะสันมันคาวแฮง เตรียมเครื่องไว้พร้อมแล้ว เหลือแต่สิเฮ็ดแจ่วจุบาดนี้พี่น้อง ตั้งไว้เกิน ตั้งไว้เกิน ผู้หิวก็หิวคักแล้วเดี๋ยวนี้
หันหน้ามาเบิ่ง
ตั้งไว้เกิน ตั้งไว้เกิน โอ้ มันย้อนแสง มันย้อนแสง ต้องมาทางพี้
เอาทางไว้โค้งมาพี้บ่ ก็เลย
เออ เห็นคักบาดนี้
ใช่
เอาต้อยขึ้น ว่าเขาขายเหล้าขายหยังอยู่นี่
อ๋อ
เบิ่มใส่เลย
มาแล้ว เดี๋ยวละ
เบิ่ม เออ ขายเหล้าอยู่ไส
เขาเฮ็ดร้านลูกเด็กอยู่ไสเจ้า
เห็นหน้าบ่าวตีเต็มๆ เลยครับ เห็นเขียงเนี่ยอยู่
ว่าอยู่เทียมศูนย์ ศูนย์บ่ศูนย์นี่
เห็นอะไรนี่เราก็บ่ไปด้วย
เดี๋ยวพี่น้องพักเบรกจักคราวกัน เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่ว มันสิโดน ได้การแล้วพี่น้องบาดนี้ แจ่วจวดจัด เออ ขนาดซอยอยู่ โซ่แต่แจ่ว ซอยกันเด้อ ซอยกันเด้อพี่น้อง
ยับออก เออ
เดี๋ยว เอาเหลี่ยมใหม่ เอาเหลี่ยมใหม่ โอ้ บ่เห็นหน้า หน้าแหล่โพด
เอา พอดี
เอาไว้นี่
ไปเลย
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วบาดนี้ คือแล้ว คือแล้วเหลี่ยมนี่
เผ็ดบ่นี่
เผ็ด เผ็ด
เผ็ดก็บ่ต้องใส่
ตัวบ่มักเผ็ดอยู่แล้ว
บ่ ก็กินนำได้เบิด
เออ งามงามงาม จังหวะนี้ เอาเลย เอาเลยพี่น้อง
แซ่บบ่ครับ
จักอีแซ่บบ่แซ่บดอก เอาเลยครับ
นำเลย
นั่น ผมว่าแล้ว เป็นจั่งใด มันสิแซ่บบ่นี่ล่ะ โอเค กล้วยมันโดน
ตัดเมียเอาจะครึ่งเนี่ย
เอาเลย ผมบ่เอาดิตับ
เอาเลย
ผมบ่มักตับ เอาแบ่งกันโลด ผัวกับเมีย เอาผู้ละตอน
บ่ บ่ อันนั้นบ่ คือสิมึงเอาไปไง เฮาบ่ใครอย่างเนี้ย มีเอาดิ
ได้เพี้ยนกินตับ
โอ้ย บ่มีตับก็บ่กินเด้อ
โอ้ย
จะตับหมูนี่กินดิบเนาะ
เป็นจั่งซั่นวะ
โอ้ย
โอ้ย ตับหมูแซ่บกว่าตับหมู
โอ้ย
แม่น
บ่
หวานเนาะ
ตัวนั้นหวาน
แซ่บก็แซ่บกว่า
บ่เอานำเด้อข่อย
ยังกุยดี
บ่ ผมบ่มัก มันบ่หยำแข็งเนี่ย
ก็ผู้ใดเสียมักใส่น้ำมัน
แม่น
ลงงานสวยหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
เลิกจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้
ตะเว็นตกดินพุ้นล่ะ เมาเลิก เมาเลิกพี่น้อง
เมาเลิกมื้อนี้ บ่ได้ มันไม่ เขามาสายสีแล้ว เอา เจ้าไปเจ้าข้าวเหนียวได้ เราก็จมูกกับเจ้ากับเจ้าเลิก
เมาเลิก
บ่เกี่ยวนำกันนั่นล่ะ
เกี่ยวนำกัน
บ่ได้
เกี่ยวนำกันนั่นล่ะ ไปแยกพรรคแยกพวกแต่สิไปเล่าไปเว้านำผู้ใด
บ่ต้องเว้านำ
ว้าย
ซ้ำปักกิ่งแทรกแซง ตำบักถั่วเนาะ เสียบ
เอาแม่นี่โอ้อะไรดินี่
เอาพอตีหรือบ่กิน
กิน
กินให้เจ้ากินก่อน
เจ้ากินกันมันบ่ยากดอกก็เคย
มันข่อยอยู่ร่วมกัน ตำบางนึงก็ตำบักหุ่งโลด
เอาพี่น้อง
หุ่งต้มปลา
ลองมือกันนะลองมือกันนะ
ลืมมันถั่วแม่
อะไรอะไรพี่น้อง
ซื้อน้ำแดงเหรอ
จุเกียวขมมือกันนะ
ปีนไปกี้ผู้เดียวหรอวะฮะ
นี่
บ่คิดฮอดเฮา
ยังฉันเดียว อืออาอืออากันนะพี่น้อง
อยากไว้เติมน้ำมันแล้วบ่มีน้ำมันมันแล้ว
เอานี่
เออน้ำมันเตรียมถังอยู่เอาด้วย
ก็เจียงก็ตกลงไหลแท้
เจียนตาย
ตอนนั้นก็ขึ้นอยู่ ขึ้นบ่ตอนขึ้นบ่เต็มนะ
มันบ่ถามรถเติมแล้ววะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง คำเดียวรู้เรื่อง
เฮาตักแล้ว
กิน
เฮาเลยสิเบรกหน้าเฮาตักแล้วค่อย
แรมบดคือจังรถคันอื่นดิ
มันบ่สิหัวเสียบเนาะมันโยกโยกไปได้ธรรมดาเออแม่นแม่นแม่น
เออ
แซ่บแล้ว
ไม่ยังไงน่ะ
คักแล้วคักแล้ว
อันนั้นจะกินเราก็มันเจียวนะครับแล้วครับกินเราก็มันเจียวเป็น <laughs> เบียร์นะครับ
ได้การแล้วพี่น้องได้การแล้ว
เบียร์นะครับกินเขาก็มันเจียวครับ
หลังอาหาร
ได้การแล้วเดี๋ยวสิช่วยกันบัดนี้
แซ่บกว่ากัน
ได้ตีเพียไปพุ่นเนี่ยนะ
เออนั่นหัวจะกินนา
บ่เห็นกล้องไหม
อย่าเข้ากล้องเนี่ยบ่
จะเข้ากล้อง
เพิ่นจะได้เงินหลายเดิ
มาลั่นแง่ครับเลย
เพราะว่าคัน เพราะว่าเฮาเรียกร้องนี่ว่าตะเกียวก็ซื้อเฮาเขามันหลายบ่
มันไม่เปียก
งามแล้วงามแล้ววันนี้ นี่ล่ะจังจุได้ ข้านยกกล้องเฮ้ย
เงิน เมื่อใดเจ้าเขาเช็คบ่อย เฮาก็สิไปถามอยู่ใน แต่เรามีแม่นแล้วดอกตาเฮาเบิ่งอยู่เด้อแล้ว ลูกสิ่งตามแม่นเบิ่งแล้วดอก
เกี่ยวครับ
ก็สิว่าเฮาเบิ่งเรา
เกี่ยวผู้เดียว
เนาะ บ่พริกอันนี้บ่ใครเผ็ดเด้บ่พริกบ่พริกอันขาวบ่พริกใหญ่เขียวนั่นรุ่นน่ะ
แก้ แก้ แก้เกี่ยวผู้เดียวเลย
เออ ว่า
งอกซ้ายงอกขวา
มันจะไก่กวงบุญก็ไปแห้งแล้ว
นี่ได้ก็เกี่ยวผู้เดียวตัว
ทีนี้ ตัวคนนี่จะไปตัวโลด
อืม
เฮาเฮ็ดหน้ามาเฮาสิปลดเกษียณแล้ว
ไปถามข่อยอยู่โรงพยาบาล
อีป้อนี่มามื้อใดหั่นน่ะ
ก็บ่ได้มา
ไปส่งมาเงินมาให้ยามใด
คืนนี้เราเมื่อวานเราโทรมาบางบ่ายสอง เขาโทรมาขนเขาเด้อสั่น ข่อยสิโทรไปบอกดอกสั่น
อีกหน่วยเนี้ย
เราเอาเบอร์บัญชีน้ำข่อยแล้ว
เออ
เอาหมู่บ้าน
เออเกี่ยวเขาได้บ่เนาะมื้อนี้
เราเลยว่าเขามาบ่ล่ะ
สิบ่ได้ฟรีค่าแรงบ่เนาะมื้อนี้
มาอยู่มาแล้วเขาว่า เออกูเราบ่มาเปลี่ยนข่อยเด้อสั่น เอาเขาเฮ็ดอีหยังสั่นเขาอยู่ในบ้านอยู่เลย เจ้าเขาเมื่อเลยสั่น
อยู่แล้วบาดนี้
เจ้าเขาเมื่อพักผ่อนเลยเจ้าน่ะสั่น
เออทิบเข้ากับควงก็บ่ได้
ให้มันเฮ็ดน้ำแม่มันเบิ่น่ะลองเบิ่งสั่น
จักอยู่ไสเด้อพี่น้องบาดนี้
ว่าน้องไปกินน้ำเด้เขาไผเขามันเด้
แล้วว่า
อ้าว
ให้เขาเฮ็ดน้ำแม่เขาลองมึงเบิ่ง
ลืมฮอดทิบเข้าบาดนี้
เอาขึ้นยากยากคักแท้สั่น
ให้แล้ว
ตาย
ให้
ยากแต่เขาผู้เดียวอ่ะสั่นแล้วว่า
เอามีดคือโค้ง
อีกสองดวงตัวหันนั่นนี่ดวงนึงพุ่นแม่นดวงบ่ดวงเขาเจออยู่ข้างทางตัว
อืม
พุ่นดวงพุ่นจังโค้งบ่โค้ง เราค่อยก้อยแน่เราว่าไม่ได้ก้อยอยู่นี่
บ่จุคือเนี้ยนี่ตอนน้อยๆนี่แหม
ว่ากูจะพามาเข้มนี่เนาะ
มีเข้มดอกกินโลด
อืม น้องมึงน่ะเจ้าหานิ้วคุณ
เบิ่งเนี่ย
นำ
ทำเนี่ยงวดน่ะ
อืม สอง
โอ้โหตัวโอ้
สองคำเนาะ
โห กับห้องมันตัวเนาะ
เมื่อข่อยบ่ได้กินจักตอนไหนข่อยว่าสิกิน
คือบ่ว่ากูมีเขียวยำบ่ทันมึงคือบ่ว่า
เขากำลังเขาได้กินสองคำ
เอาหอมร้อยร้อยเบิดบ่
ช่วยเบิดตัว
เออสั่นสั่น
เล่นยังไง
ใช่
พอแล้วต้มปลาซะต้มปลา ต้มไม่ยังไง
เอาละต้มปลานั่นล่ะ
พอแล้ว
จักบวกกันนะ
อืม ผักพี่น้อง ตรวจจัด
เอาแล้วกันเอาเข่ามานั่งที่ไหนบ่
มาตัวบ่มาในรายวันเนาะทำงานเนี่ย
เต็มถ้วยหนึ่ง
โอ้ย
คนมาทำงานเนี่ยวันนี้กินแตะเขาก็เปลี่ยนกันตัว
บ่ยบ่ห่อบ่ได้ดิพ่อใหญ่จานแล้วสิเครียด
มันกินแต่เขา บ่ว่าบ่ได้เด้ อืม
ต้องห่อไป
คันกินบ่ได้ก็เฮาก็ กกไว้
มันว่าจังได๋อั่นตื่นขึ้นมาเขาเอาใจ
เพราะว่าเรา รู้ว่า
หัวเขาข่อยหมดเด้
เราก็อดอยากคือกันเพิ่นก็ต้องอันนี้คือกัน แต่ไปกินยังไม่ได้เลงแล้วก็ยังให้เนาะมึงก็ห่อไปเนี่ยเป็นหยังว่าซั่นมึงไปกินนำเพิ่นจั่งใดเนาะ
ไทยเด้ เก่งเก่งครับอยู่ผู้ไทย ความซื่อสัตย์ความอยู่ผู้ไทย
อืม ซอยก้อยเนาะบาดนี้ซอยเนาะบ่ต้องฟัก
เออซอยเอาโลด
ซอยละซอยตอน
ซอยนึงไหนก็ซอยโลด
แต่พูดแต่
อืม
ว่าคำละตอนละคำละตอนละตอน
8คูณ 8เลยบ่
อืม
เอา2คูณ2นี่ก็เอา
บ่เห็นวางตัวละเนาะ
แล้วจับหัวก็ไปวันที่เขาฉีดอย่างมัน เมื่อมันถือมันสุราแล้วครับ เทน้ำมัน ใส่กล่องไฟเจ๊กบ่อยโว้ตัวนี้เนาะ
อืมเดี๋ยวไปซ่ามันก็
เราจากอยู่นี่ให้ไป
บ่เห็นบ่ตีหางกุ้นหางก้อมไปตัวที่ตัวเดียว
ฟื้นกูแบกมาเนี่ยใช่เลยว่า มันแบ่งเครื่องตัดหมดไปทันมาเอาไฟเอาฟื้นใส่
ไผก็ว่าเมียเจ้าของงามแหล้วเนาะ ไผสิว่าเมียเจ้าของขี้ร้าย
โอ้ยบ่แม่นเลยว่าเอาเฟี้ยงต่างแล้วเอาเฟี้ยงมาหอดเต็มจะควนจะอะไรยุ่งว่ะ
แม่นบ่เจ้าว่า คันเมียเจ้าของบ่งามสิเอาเฮ็ดหยังเนาะ เมียผู้อื่นก็ตีนเนาะ ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
จะได้บอกพระอาจารย์ในเรื่อง พระอาจารย์ก่อนว่าเงินท่านมีเงินให้ก็
รู้จักแล้ว
เออ ข้อยบอกเขาแล้ว คุยกับเราแล้วมึง ไม่เป็นหยังคนเฮาอยู่นำกันมันบ่มีหยัง บ่นก็เอาเข้าให้แก้กันเลยตัวเนาะ
บ่ได้จะให้หน้าอยู่ว่าเรื่องให้เลย
ไว้เอาตัว
บ่พอกินเนาะครอบครัวสาม
พอดี
มีแต่ผู้อ้วนบ่
เออ กินหลายดิ
เอ้า สองครอบครัวพุ่นดิ
โอ้ โอ้
โอ้ย เจ้าก็กิน
ห้าพุ่นเนาะ
ห้า
ห้า
ไหนสิมา ไหนสิมา ไหนสิอันอีก
ห้า หก เจ็ด
เลี้ยงเกียกันไปทั่ว
คิดมึงนี่ดีเนาะ เห็นว่าก็ดี
รับผิดชอบ
ควรแม่นอยู่ละ ห้าแล้ว
รับผิดชอบหลายดิ
รับผิดชอบหลาย
บัก เรื่องแห้งกินข้าวหลาย
โอ้ย
ปกติเจ้าได้อิหยังมากมั้งอะ
ฮะ
ดูถุงมาจากนี่ ดูถุง
มัน
เจ้ากินบ่ เอ้า
มันเกี่ยวว่ากินกับเราไว้เด้
เอาพี่น้องพักเบรกจักหน่อยเด้อ ช่วยกัน ช่วยกัน เดี๋ยวสิก้อยให้เบิ่งดอก ก้อยแซ่บๆ สู่กินมื้อนี้
เปิดแล้วบ่
มัน 10 กว่านาทีแล้ว พักเบรกไว้จักหน่อยพี่น้อง
ย่านแบตเบิด
เข้าเบิด เข้าเบิดดิ
แบต
แบตเบิด บ่เบิด แบตเต็ม แบตเต็ม ชาร์จแล้วเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวพักเบรกจักหน่อยกัน ช่วยมันสิโดนโพด มันสิยาว
ว่าจัดแล้วแล้วบัดนี้คือจริง
มา มาพี่น้อง เรียบร้อยเบิดแล้วบาดนี้ ก้อยก็คักแล้ว
ช่วยใจคักเนาะ
จวดจาด จวดจาด
ว่าเปิดเจ้าว่า
ลืมข้าวดิ
แซ่บอยู่
อ่านแซ่บอยู่ซั่น โดนๆ เที่ยมันก็แซ่บตัว
แซ่บ
แม่น
กินดูยังบ่แซ่บ แซ่บสดเลยเด้อ สดเลย
ตามที่เฮาปรึกษาบักต้อยว่า ทุบไปกลางเว็น กลางคืนเมียกูไปอะไร เมียกูนอนอยู่พุ้น แล้วมื้อเช้ามันออกมา มันเกี่ยวข้าวซอยนะ
ไปเกี่ยวแล้ว มื้อนี้ได้เกี่ยวแล้ว
เห็นบ่ บ้านนี้มันรับเผา เห็นบ่ ไปอยู่คืนแต่เมียไปกลางเว็นมานี่ เฮ้ย เกี่ยวข้าวบ่
อยู่
ก่อนอยู่บนบนเลยที่มันบ้า
มันบุญนั่นแหละเนาะ
มันบ้าอยู่บนหมด ยายแม่งก็อยู่บนล่ะ
กฐินบ่เป็นบ้าใช่ไหม
บ่เป็นตาเฮา
ยายแย่บ่เป็นนะ
ก็เลยว่าผู้เจ้าเว้ากันแล้วบ่ต้องใจคุยกันแล้วบ่ เว้าแล้วแล้วซั่นเอาต้อย
บอกอีหยัง
เว้ากูมาเว้าแม่นล่ะ
บอกเขาตัวเขา เกี่ยวเขา
เว้าแล้วซั่นจักแล้วซั่น
อ๋อสุกกล้วยครับพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ด
บัดผู้แม่ว่าเว้าบัดนี้ลูกเว้าแล้ว ผู้ข่อยสิไปเกี่ยวเขาผู้ข่อยสองโอ้สามคนผู้ข่อยไปเกี่ยวให้มันแล้ว อีก3 มื้อก็สิแล้วอยู่ดอกซั่น
เกี่ยวก้างคนมาเป็นบ่เกี่ยว
เพิ่นว่า เขานั่งฟังอยู่
เกี่ยวจำคนเนาะจำยังไงบ่ ว่า
บ้านเขานะ
โอ้ บ้านอยู่นี่เนาะว่าอยู่นี่
อยู่นี่ล่ะเขาสิเรื่องพ่อเรื่องลูกเขาลงมานี่
โอ้บ่เกี่ยว เกี่ยวหาที่เขาแล้วเขายาก เมื่อมาเกี่ยวดอกเขา
ทราบบ่ว่า เรื่องทราบบ่
พระลุงแดงนั่นว่ากูก็บ่ได้อยู่เด้อจ้อยกูไปหาเงิน เมื่อนั้นพ่อสิมาให้อยู่ดอกผู้เขาเฝ้านั่นเขาบ่มีเงินซื้อกินซื้อให้อยู่2,000ผู้มัน
เอาอยู่ที่นี่
มาเฝ้านั่นซั่น กูคุยนำอีแม่แล้วซั่นคืน
ดังมาเลยพี่
นั่นเลย
น้ำปลามีดิล่ะ
ปากได้ยังไง
สามตัวนี้บ่กินหน้าวะ
3 นิ้ว 4 นิ้วนะมันเขาสู้เข้ม
เลยว่าเอ้าผู้ข่อยเฝ้าเนี่ยเจ้าอยู่บ่ให้ข่อยเหมือนว่านี่มีแล้วซั่นเออสาธุมันบอกว่า
ผม
หูได้จังมาเขายังมีกิน
อืม
นี่ผู้ใดกินคนนี้
มันพอกินเขา นั่นเนาะไม่อุ่นอยู่
อุ่นอยู่
ไม่เหนียว
ซุ่มมันเขาคนไทยดิเขากินเขาจับ
นั่น เขาคือยังงาม เขาที่นุ่งเขา ว่าแม่นี่จ้ะ ต้องกินรุ่นนี้ต้องกินรุ่นนี้
สี่ตัวเขาบ่เข้มกันน่ะ
ไม่ขึ้น
ว่ามาจากหุ่นบ่ผู้ไทยบ่
เขา ซื้อดิ
เอาผู้ไทยบ่
อืม
มันจับ
เขาไม่มาให้
โอ้เอาก็ใกล้เบิดล่ะ
บ่เบิดหอดอยู่ดอก อืมอืมจับได้ยำหอดดิ
เกี่ยวตัวเองก็ไม่เห็นเกี่ยวเขา
เรื่องใหญ่ก็อยู่นี่ตัว
แซ่บบ่เลือดก็ร้องมึงน่ะ
ฮะ
เกี่ยวไข่ตัวมันเกี่ยวหยัง
นั่นดิ
เป็นเลือด
เรื่องใหญ่เจ้าเอาไปมัดได้วัดบ้าน
มันเป็นรสชาติ
แม่นเฮ้ยเกี่ยว
มีความรู้สึกจั่งใด
เดี๋ยวน้อยบางนึงมาเป๊ก็เอาไปเกี่ยวหญ้ามันก็เบาลงมานี่ดิ
ใส่เลือด บ่ความรู้สึกผู้มักของมันเป็นจั่งใด
มันก็ทำนั่นล่ะ
มาทำนะ
โอ้ย้านว่ะ
บ่ย่านกินเลยคำเดียว
เดี๋ยว
แล้วมัน
แล้วเบิ่ง
เอาลองเบิ่งพี่น้อง บ่จักเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้หน้าแข็งแล้ว ก็อยากลองเบิ่ง
แล้วมันเบียร์ละกินบ่อันก็กิน
ก็พอได้อยู่ดอก
ฉันจะกั้นกูห่างเลย
เพื่อนเพื่อนบ่เป็นมันข้าวมันจะกุยเด้ เรียกว่า
เราเฮ็ดให้กินแซ่บอยู่
จะให้
มันจะกุยนะ
พวกจะให้
มันเพื่อนบ่เป็น
แต่ว่าอันนี้ก็พอได้อยู่ แต่ว่าคันเอียนนั่นโอ้ บ่ได้อีหลี
เอา
เนาะค่อยค่อยมา
คอตีบเลย
ค่อยเวียดมา
บ่เอียน
ไม่เป็นหยัง
คอตีบโลด ยำได้ก็สร้างคอตีบเลย ลองหลายสดเด้อ
นั่น
คอบีบรัดโลด
ดู
โอ้ยายสั่นเจ้าเมื่อแล้ว ข่อยอยู่น้ำไผ่สั่นสิมีหมูกินข้าวบ่ดอกนั่นเด้สองแม่ลูกนั่นนี่นะ
จำได้
คักเลยพี่น้อง
เจ้าให้เขาเจ้าแล้ว
บ่ได้ว่าเฝ้าคันแท้บ่เนาะมื้อนี้
เอาเขาเจ้า มือแรกแม่งลงเป็นอย่างลงเกี่ยวเขาให้ใหญ่แล้วคือ
ไปยงเจ้าหยัง บ่จับบ่ต้ม บ่มาเจียวน้ำต้มมึง มันสิซ่าสิเร็วเบิ่งตัว
เอาพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี่ละ แซ่บแล้วแซ่บแล้วไปเฮ็ดเวียกเกิน
ที่เขาก็ว่าอัดนั่นล่ะเมียเขาเอาไปเบิด
บ่คันละอิ่มดิ
บ่
มื้อที่สามมื้อพี่สามมื้อนี่พี่น้อง พ้อกันบ่อยพ้อกันบ่อย เจอกันไหมเจอกันไหมพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละ
กินมันกินเนาะพอดี
โอ้ย